ถ้าไม่ได้จองไว้เข้าไม่ได้ค่ะ
ทำไมล่ะคะ
ก็เพราะว่าโรงแรมของฉันเป็นโรงแรมหรูระดับ5ดาว คุณไม่มีปัญญาจ่ายหรอกค่ะ
ขอโทษนะครับ เชิญครับคุณลูกค้า หัวหน้าครับหัวหน้าพูดแบบนั้นกับลูกค้าได้ยังไงอะ
นี่ ฉันจะจองหรือไม่จองอะนะแต่ฉันเป็นลูกค้าฉันมีสิทธิ์ที่จะเข้าไปดูห้องก่อนไม่ใช่เหรอ แล้วนี่เธอเป็นใครเนี่ย มาทำแบบนี้กับฉันได้ยังไง
ฉันเป็นหัวหน้าบริการฝ่ายขายที่นี่ ทำไมฉันจะไม่มีสิทธิ์
แค่หัวหน้าฝ่ายบริการยังบ้าอำนาจขนาดนี้เนี่ย ฉันไม่คุยด้วยหรอก ไปเรียกผู้จัดการมาฉันจะพบเขาเดี๋ยวนี้
ผู้จัดการไม่อยู่ ตอนนี้ที่นี่ฉันใหญ่ที่สุด คุณจะออกไปดีๆหรือจะให้ฉันเรียกรปภ.มาลากคุณออกไปคะ
อะไร ไม่พอใจอะไรคะ คุณก็ไปแจ้งสิ ฉันเองก็อยากรู้เหมือนกันน่ะ ว่าระหว่างฉันกับคุณเนี่ย ใครจะถูกไล่ออกก่อนกัน
นี่คุณพูดไม่รู้เรื่องหรือไงคะ
น้ำครับ หัวหน้าครับงั้นเดี๋ยวลูกค้าคนนี้ผมบริการเองนะครับ
มานี่ นี่แกจะทำอะไรอ่ะ แกไม่ได้ยินที่ผู้จัดการบอยสั่งไว้หรือไง บอกว่าคนจากสำนักงานใหญ่อ่ะจะมาตรวจสอบโรงแรมของเรา
ผมได้ยินครับ แต่ลูกค้าเขาก็มาใช้บริการเราก็ต้องบริการตามหน้าที่ไม่ใช่เหรอครับ
ถ้าแกจะบริการใครแกก็ต้องเลือกคนด้วยไหม ว่าคนไหนขายได้คนไหนขายไม่ได้อ่ะ ไม่รู้แหละยังไงแกก็ต้องไล่มันออกไป
ไม่ได้นะครับ
ฉันไม่แปลกใจเลยว่าทำไมยอดขายของแกถึงต่ำเตี้ยเลี่ยดินกว่าคนอื่นเขาวะ แกไปไล่มันออกไปเลยไป
สวัสดีครับคุณลูกค้า ไม่ทราบว่าคุณลูกค้ามี plan จะพักที่นี่กี่คืนครับ
อืม ไม่มี
แล้วคุณลูกค้าตั้งงบประมาณไว้ที่เท่าไหร่ล่ะครับ
ไม่ได้ตั้ง
แล้วคุณลูกค้าชอบห้องแบบไหนล่ะครับ
ไม่รู้
งั้นไม่เป็นไรนะครับงั้นเดี๋ยวคุณลูกค้าก็ลองดูไว้ก่อนแล้วกันนะครับถ้าเกิดว่าคุณลูกค้าชอบแบบไหนแล้วแจ้งที่ผมได้เลยนะครับ นั่งพักตามสบายเลยนะครับ
นี่ นายไม่โกรธฉันเลยเหรอที่ฉันกวนตีนนายแบบเนี้ย
ไม่โกรธหรอกครับเพราะว่ามันคือหน้าที่ของผมครับที่ต้องบริการลูกค้าแล้วก็อีกอย่าง ผมรักและชอบในงานนี้มากเลยครับ
สรศักดิ์เหรอ นายนี่เป็นคนบริการดี ทัศนคติก็ดี แต่ทำไมไม่ได้เป็นหัวหน้า นี่แล้วอีกอย่างนะโรงแรมนี้เขาใช้เกณฑ์อะไรวัดเหรอ ให้คนเป็นหัวหน้าเนี่ย ทำไมหัวหน้านิสัยไม่ดีแบบนั้นอ่ะ
อ๋อ คือผู้จัดการเขาตัดสินด้วยยอดขายนะครับ คุณมะเหมี่ยวหัวหน้าเขาทำยอดขายได้ดีครับ
งั้นฉันเปลี่ยนใจละฉันขอจองห้องพัก ที่ดีที่สุดแพงที่สุด
จริงเหรอครับ ขอบคุณมากเลยนะครับงั้นเดี๋ยวผมรีบไปเอาใบจองมาให้นะครับ
บายสวยนะเนี่ยมารยาทดี
ของที่แพงที่สุด
หลีก
คุณมะเหมี่ยวครับ ยอดจองมันต้องเป็นของผมสิครับ
จะเป็นของแกได้ไง ก็ในเมื่อฉันเป็นคนต้อนรับลูกค้าเป็นคนแรกอะ่ะมันก็ต้องเป็นของฉันสิ เออ ฝากจัดการต่อด้วยแล้วกันนะ เมื่อไหร่จะออกดอกเนี่ย สวัสดีค่ะคุณลูกค้า
ผมอยากได้ห้องที่แพงที่สุดอะครับ ยังว่างอยู่ไหมอะ
ว่างค่ะ เอากี่ห้องดีคะ
ผมอยากได้สัก5 ห้อง
งั้นคุณลูกค้าไปรอห้องรับรองสักครู่นะคะ เดี๋ยวดิฉันจะไปเอาใบจองมาให้
ได้ครับ
จอง5 ห้องเลยเหรอ แต่ตอนนี้เหลือ4นี่
คุณลูกค้าครับใบจองมาแล้วครับ
ทำไมชื่อพนักงานรับจองถึงไม่ใช่สรศักดิ์อะ
จะเป็นชื่อของสรศักดิ์ได้ไง ก็ต้องเป็นชื่อฉันสิ เพราะว่าฉันเป็นหัวหน้ามัน
อ๋อ ฉันรู้แล้วว่าที่ยอดขายคุณเยอะเนี่ย เป็นเพราะว่าคุณแย่งมาจากลูกน้องสินะ
แล้วจะทำไมอ่ะ คุณเป็นแค่ลูกค้ากระจอกกระจอก มีสิทธิ์อะไรมาว่าฉัน งั้นใบจองนี้ฉันยกเลิกเลยนะคะ เพราะว่าห้อง VIP เนี่ยมีคนจองเต็มหมดแล้ว
หัวหน้าจะทำแบบนี้ไม่ได้นะครับ ลูกค้าท่านนี้เขามาก่อน หัวหน้าก็ต้องไปยกเลิก คนที่มาทีหลังสิครับ
ก็เพราะว่าแกทำแบบนี้ไง ยอดมันถึงไม่ขึ้นสักทีเนี่ย
หัวหน้าครับ เรื่องอื่นผมยอมได้นะครับ แต่การที่หัวหน้าทำแบบนี้ทำให้ลูกค้าไม่ได้รับความยุติธรรมแบบนี้ผมยอมไม่ได้หรอกครับ
ยอมไม่ได้
หัวหน้าครับ
ยอมไม่ได้ใช่ไหม แล้วแบบเนี้ยยอมได้หรือยัง
เอะอะเสียงดังโวยวายอะไรกัน ฉันบอกแล้วไม่ใช่เหรอว่าวันนี้จะมีคนจากสำนักงานใหญ่มาตรวจสอบที่นี่ เอ้า คุณเจฟฟี่ แหม วันนี้เลขาท่านประธานมาที่นี่ด้วยตัวเองเลยเหรอครับเนี่ย
พอดีฉันจองห้อง VIP ไว้5ห้อง แต่ดูเหมือนว่า จะมีคนจองก่อนหน้าฉันเป็น1ห้องอะ ฉันไม่รู้ทำไงดี
เดี๋ยวผมจัดการให้ครับ เอาห้องนั้นให้คุณเจฟฟี่ซะ แล้วก็ไล่ลูกค้าคนนี้ออก
ไม่ได้นะครับผู้จัดการ ทำแบบนี้ ลูกค้าไม่ได้รับความยุติธรรมเลยนะครับ
ได้ งั้นถ้าแกไม่ไล่เขาออก แกก็ออกไปเองเลยแล้วกัน
แล้วผู้จัดการจะไล่ผมออกด้วยเหตุผลอะไรเหรอครับ ผมทำผิดอะไรเหรอครับ หรือว่าผมผิด ที่ผมอยากให้ลูกค้าทุกคนได้รับความเท่าเทียม หรือว่าผมผิด ที่ผมตั้งใจ ทำงานบริการอย่างสุดความสามารถ หรือว่าผมผิด ที่ผมอยากให้ลูกค้าได้รับสิ่งที่ดีที่สุดจากเราไปอะครับ
นี่แกพามเสร็จยัง ถ้าเสร็จแล้วเนี่ย ก็เชิญเก็บข้าวของแล้วออกไปจากโรงแรมนี้ซะ
ใช่ ออกไปดิ
ไม่ต้องไปไหนทั้งนั้นเลยค่ะ คนที่จะถูกไล่ออกอะ ไม่ใช่คุณแน่นอนค่ะ
นี่คุณลูกค้าครับ ผมว่าคุณลูกค้าอย่ามายุ่งเรื่องภายในโรงแรมดีกว่านะครับ เอางี้ไหมครับงั้นเดี๋ยวผมให้คูปองค่าอาหารเป็นการชดเชยดีไหม
คุณเจฟฟี่คะ บันทึกไว้ด้วยนะคะ ว่าโรงแรมสาขานี้ไม่ผ่านเกณฑ์
ได้ครับคุณเมย
คุณเมย นี่ คุณคือคุณเมย ลูกสาวคนเดียวของท่านประธานนั่นเหรอครับ
คุณไมค์คะ อย่าไล่พวกเราสองคนออกเลยนะคะ
พวกคุณน่ะ กดขี่ข่มเหงกับพนักงานที่ต่ำกว่า คุณแน็กคะ ถ้ามีพนักงานแบบนี้ เป็นคุณแน็ก จะทำยังไงดีคะ
ไล่ออกครับ
เป็นความคิดที่ดีมากเลยค่ะ
คุณเมยครับคุณเมยอย่าไล่ผมออกเลยนะครับเห็นแก่ที่ผมทำงานที่นี่มานานนะครับคุณเมยผมสัญญาว่าผมจะปรับปรุงตัวให้ดีขึ้นครับ
คุณแน็กคิดว่าไงดีคะ
ไล่ออกครับ
ค่ะ ฟังคำของผู้จัดการคนใหม่ด้วยนะคะ เชิญพวกคุณสองคนเนี่ย ออกไปจากโรงแรมของฉันได้แล้วค่ะ คุณเจฟฟี่คะฝากด้วยนะ
ได้ครับ เชิญครับ
ขอบคุณคุณเมยมากเลยนะครับ
ฉันต่างหากค่ะที่ต้องขอบคุณคุณอ่ะ คุณมีความตั้งใจแล้วก็ทำงานบริการได้ดีมากเลยอ่ะ เหมาะสมแล้วค่ะที่จะเป็นผู้จัดการคนใหม่ คุณแนทคะความสำเร็จเนี่ยไม่ได้มาเพราะความบังเอิญหรอกนะคะ เพราะมาจากความตั้งใจของคุณเองต่างหาก ฉันฝากด้วยนะคะ
ได้เลยครับ ผมสัญญานะครับว่าผมจะไม่ทำให้คุณเมยผิดหวังแน่นอนครับ
ค่ะ